หุ้นที่ย่อลงมาแล้วไม่ควรรีบเข้าไปรับ หรือควรเลี่ยงไปก่อน มีไหม ถ้ามีเป็น sector เป็นกลุ่มไหนบ้างครับ ที่ควรเลี่ยงไปก่อน ยังไม่ต้องรีบเข้ามาเก็บครับ
อ่าได้ฮะขอเปิดด้วยภาพภาพกว้างที่สุดก่อนนะว่าธีมตอนนี้ของโลกที่ผมคิด คืออะไรผมว่ามีสามธีมหลัก ก็คือดอกเบี้ย น่าจะยืนสูง เป็นระยะเวลานานก็คือ higher for longer สำหรับดอกเบี้ย นะครับ ธีมที่สองก็คือ tighter for longer น้ำมันดิบยืนสูงจากการที่ ซาอุรัสเซียโอเปก จะตึงอุปทานอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาอยากให้น้ำมันดิบ อยู่เหนือกับแปดสิบเหรียญอันนี้คือธีมที่สอง ธีมที่สามคือ stronger for longer ก็คือในยามที่เศรษฐกิจสหรัฐมันโดดเด่นหรือมันทนกว่าในขณะที่เอเชียเวลาน้ำมันสูงเนี่ยเศรษฐกิจเอเชียมักจะได้รับผลกระทบเนี่ยดอลลาร์มักจะแข็งผมว่าสามธีมเนี่ยคือสามธีมที่ ผมแล้วก็นักลงทุนสถาบันหรือนักลงทุนต่างชาติหัวเขาเรียกหัวทองเนาะ ต่างชาติหัวดำทุกคนเนี่ยมองธีมนี้เหมือนกันหมดจากตอนแรกที่มองว่า recession ตอนนี้ทุกคนพลิกมาเป็นแบบนี้หมดแล้วเพราะนั้นเราต้องยืนสามธีมนี้ก่อน
อืม
ดอกเบี้ย higher for longer น้ำมัน tighter for longer ดอลลาร์ stronger for longer เพราะนั้นธีมที่เราไม่ควรจะไปเห็นว่าถูกแล้วลงมาเนี่ยไม่ควรจะเข้าไปไปไปสวนเนี่ยกลุ่มแรกฮะผมว่าโรงไฟฟ้า
ครับ
ผมว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยอาจจะยัง มันถูกผมยอมรับ แล้วนักวิเคราะห์เราก็มีออกบทวิเคราะห์เกี่ยวกับตัวโรงไฟฟ้าอ่ะแล้วเขาก็ยอมรับนะฮะว่าแก๊สในปีนี้ปีหน้ามันก็ปิดทิศทางลงอ่ะแต่ sentiment ตอนนี้มันเจอ policy risk ทั้งของรัฐบาลด้วยในประเทศนะครับ bond yield ที่ขึ้นก็กระทบกับโรงไฟฟ้าอย่างที่บอกฮะโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นธุรกิจที่ขายไฟเนาะ เนื่องจากมูลค่าของเขาเนี่ยก็มั่นคงขายไฟฟ้ารายได้แน่นอน เวลาคนเขา valuation เนี่ยเขาก็ใช้พวกการ discount cash flow กลับมา เพราะนั้น เวลา discount cash flow ของโรงไฟฟ้ากลับมาเนี่ยมันก็ทำให้มูลค่าโรงไฟฟ้าอาจจะเหมือนลดลงนะครับและอีกอย่างหนึ่งของโรงไฟฟ้าก็คือเขามีหนี้ สกุลต่างประเทศอาจจะเยอะนิดนึงสำหรับโรงไฟฟ้าที่ลงทุนต่างประเทศเพราะฉะนั้น เงินบาทณปัจจุบันเวลา bond yield มันสอดคล้องกันฮะเวลา bond yield มันขึ้น คนก็คือขาย bond คนขาย bond bond yield ขึ้นขายเสร็จแล้วทำไงฮะเอาเงินกลับบ้านก็คือทำให้บาทอ่อน เพราะฉะนั้นการมีหนี้ต่างประเทศเยอะตอนนี้สมมติเมื่อปีที่แล้วผมมีหนี้ต่างประเทศบาทมันอยู่สามสิบสาม อ่ามีล้านหนึ่งก็สามสิบสามล้านอะไรก็ว่ากันไป ตอนนี้มันกลายเป็นสามสิบเจ็ดหนี้ผมเบิกขึ้นมาสี่ล้าน อ่าแล้วเราคุณลองคิดดูถ้าเป็นคนปกติมันก็แค่นี้แต่ถ้าเป็นบริษัทมันก็เยอะพอสมควรไงเพราะนั้นโรงไฟฟ้าเนี่ยถ้าธีมที่เราวางไว้เนี่ย ดอลลาร์มันจะแข็งต่อดอกเบี้ยของสหรัฐมันจะ ยังยืนสูงเศรษฐกิจยังทนทาน ผมว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยแม้ว่าจะถูกแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นเร็วๆนี้ฮะก็คงจะถูกแต่ว่าคงจะแบบ sideway แต่จะให้เด้งแรงๆภาพ macro มันยังไม่ช่วยครับ
อืม
กลุ่มแรกที่ผมคิดว่าอ่าเนี้ยกระทบหลายหลายด้านสุดละโรงไฟฟ้าฮะ
ครับ กลุ่มที่สองที่ควรเลี่ยงครับ
กลุ่มที่สองที่ผมคิดว่าได้รับผลกระทบจากภาพใหญ่สามธีมคือ Finance ฮะ Finance เนี่ยถ้าเป็น Stock Selection บางตัวเริ่มโอเคแล้วนะแล้ว Contrarian ก็ก็พอได้ฮะแต่ภาพใหญ่เนี่ยยังไม่ยังพอ bond yield มันเป็นแบบนี้เนี่ยนักลงทุนจะเห็นนะเวลาเขาขายหุ้นกู้เนี่ยส่วนใหญ่ก็บริษัท Finance ส่วนใหญ่ก็จะออกขายหุ้นกู้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดอกเบี้ยให้อยู่ สามจุดสอง เนี่ยของไทยนะผมว่าขายหุ้นกู้มันก็ต้องไปมากกว่านั้นอีกอะ สี่เปอร์เซ็นต์ ต้องมีให้เห็นแล้วตอนเนี้ยแล้วถ้าสมมุติว่าดอกเบี้ยมันไป สามจุดห้า เนี่ยสมมุติ bond yield มันไป สามจุดห้า หุ้นกู้ที่สี่ก็ต้องขยับขึ้นไปอีกหน่อยเป็นสี่กว่าๆอะไรก็ว่ากันไปแล้วฉะนั้นเนี่ย cost of fund ของ finance ก็จะขึ้น cost of fund ของ
อืม
finance ก็จะขึ้นผมว่ากลุ่มนี้ก็อาจจะยังยังมีประเด็นอยู่ฮะสำหรับเรื่องของตัวหุ้นหุ้นกู้นะครับว่าต้นทุนทางการเงินหรือต้นทุนดอกเบี้ยอาจจะยังสูงต่อนะครับ
ครับ กลุ่มที่สามที่ควรเลี่ยงเป็นกลุ่มไหนครับคุณกรรณ์
กลุ่มที่สามผมคิดว่าก็คล้ายๆกับโรงไฟฟ้านะแต่ว่า policy risk อาจจะน้อยกว่าก็คือ REIT Infra Fund ในที่นี้ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องของเอ่อการ occupancy rate หรือใน fundamental ไม่ใช่นะอันนี้เป็นภาพใหญ่ bond yield ที่ขึ้นก็ไม่ดีกับ REIT กับ Infra Fund นะเพราะพวกนี้มันเป็นในแง่ของการจ่ายปันผลเนาะปันผลพวกนี้สูงอ่ากอง REIT Infra เนี่ยปันผลเนี่ยสูงแต่ช่วงนี้ก็จะเจอประเด็นเฉพาะตัวอะไรของของกองก็ว่ากันไปนะแต่ผมพูดถึงแง่ของกลุ่มเวลา bond yield ขึ้นแบบเนี้ยเวลาดอกเบี้ยขึ้นแบบเนี้ยตอนเนี้ยดอกเบี้ยของไทยนะฮะเงินฝากก็เริ่มขึ้นแล้วนะคุณยุทธนาเขาไม่ได้ขึ้นเงินกู้อย่างเดียวตอนนี้เงินฝากก็เริ่มขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยขึ้นมันขึ้นทั้งระบบเงินฝากเงินกู้พันธบัตรซื้อพันธบัตรตอนนี้ก็ได้ได้สูงแล้วเราก็ไปซื้อพันธบัตรหุ้นกู้แบบที่ผมบอกที่ไฟแนนซ์นะฮะเราไปซื้อเราได้ยิวสูงขึ้นแต่บริษัทไฟแนนซ์ก็อาจจะมีต้นทุนที่สูงขึ้นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคำถามผมก็คือว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยทำไมเราต้องมาซื้อเสี่ยงซื้อกอง
ครับ อืม
REIT ที่เทรดในตลาดที่มันมีความเสี่ยงที่มันสามารถขึ้นลงแรงได้แทนที่จะไปซื้อพันธบัตรที่ยิวยิวก็สูงแล้วตอนนี้พอๆกันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพันธบัตร
อืม
bond yield มันสูงเนี่ยไปซื้อพันธบัตรดีกว่าที่พันธบัตรออกปัจจุบันก็ตรงเนี้ย สามจุดห้า พันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐเนี่ย สี่จุดหก ก็ยิวขนาดนี้เลยฝากเงินก็ประมาณนี้เลยทำไมต้องมาซื้อ REIT
อืม
เมืองไทยนะนี่นี่คือสาเหตุที่กดกดดัน
ครับ
REIT กับกอง infra นะครับ bond yield ที่ขึ้นจะไม่ดีกับ REIT ในแง่ของผลตอบแทนในแง่ของปันผลนะครับ
ครับ นะ กลุ่มที่สี่ครับ ที่เลี่ยงได้เลี่ยงก่อน แม้ราคาจะลงมาก็ยังไม่ต้องรีบเข้าไปรับเนี่ย เป็น เป็นกลุ่มไหนต่อครับ
กลุ่มที่สี่ ผมว่าพลังงานปลายน้ำ ปั๊มน้ำมัน คือกลุ่มหนึ่งที่ถ้าน้ำมัน tighter for longer แบบเนี้ย ภาพใหญ่ก็คือผมว่าเขาคงลงได้อีกหน่อย แต่ว่าคงลงไม่เยอะละ เพราะว่า สองตัวที่มันจะมีปั๊ม เดี๋ยวนี้ปั๊มเราก็มีไม่กี่ปั๊มนะฮะ แต่ว่าปั๊มที่สองตัวที่ลงมาก็มีอยู่สองปั๊ม อ่ะ โอ อาร์ กับ พี ที จี ตอนนี้ valuation มันค่อนข้าง distress แล้ว คือลงมาจนแบบ ต่ำลบสอง เอส ดี หรือลบสอง standard deviation เรียบร้อยแล้วฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย น่าจะเป็นออกไซด์เวย์ละ แต่คำถามคือถ้าน้ำมันยืนสูง รัฐบาลอาจจะยังขอความช่วยเหลือเรื่องของ เฮ้ย ช่วยหน่อยอย่าพึ่งเลยค่าการตลาดอย่าพึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าปั๊มน้ำมันอย่างเนี้ยต้องเริ่มคิดเรื่องของการไปนอนออยมากขึ้น เพราะว่าก็จะเจอเรื่องของเวลาน้ำมันสูงแบบเนี้ย รัฐบาลคุณเศรษฐาก็ชัดเจนแล้วว่าตอนนี้เขาจะเอาดีเซล สามสิบ บาท ค่าไฟ สามบาทเก้าสิบเก้า
อืม
สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วย อ่ะ เมื่อวานก็ คุณ อ่ะ ทางรองพาณิชย์เขาก็บอกมีลดราคาเนาะ โอ้ กี่รายการก็ไม่รู้เยอะมาก
ครับ
กระทรวงพาณิชย์ลดราคาอะไรเยอะมากเลยช่วย คือตอนนี้เขาจะลดค่าใช้จ่ายกันอย่างเต็มที่ เพราะนั้นด้วยการที่น้ำมันดิบสูง
อืม
แต่ยังไงก็ตามเขาจะไม่ให้น้ำมันที่ส่งผ่านถึงพวกเราเนี่ยสูงตาม ตรงเนี้ยยังเป็น overhang ที่ยังกดหุ้นอยู่ เพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากน้ำมันฮะ จากน้ำมันที่น้ำมันดิบที่สูง แล้วรัฐบาลจะมา มาคุณขอมามาช่วยตรงนี้
ครับ อ่ะ นะ หมดยัง หรือ หรือ หรือยังมีอีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่ยังไงก็ย่อลงมาก็ยังไม่ควรรีบเข้าไปรับ มีไหมครับ คุณกรรณ์ มีอีกไหม
อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า อ่า ที่ผม และตัวนี้เป็นตัวที่ผมชื่นชอบเนาะ เป็นตัว ตัวเดียวที่ ซี จี เอส เราให้แนะนำซื้อก็คือ เอส พี อาร์ ซี ก็คือกลุ่มโรงกลั่น คือค่าการกลั่นเนี่ยมันลงมาแรงมาก เพราะว่ามันหมดฤดูการขับขี่ อ่า มันหมดฤดูการขับขี่ของสหรัฐแล้ว เราเชื่อว่า ไตรมาสสามงบก็น่าจะยังโอเคนะสำหรับ เอส พี อาร์ ซี แต่ว่าของไทยออยล์ก็อาจจะมีเรื่องของ ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ หนึ่งถึงสอง เหรียญอะไรก็ว่ากันไป แต่โรงกลั่นไม่ได้น่ากลัวเท่ากับ สี่ กลุ่มที่ผมพูด แล้วก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับภาพใหญ่ สาม อย่างที่เราคุยกันตอนแรกก็คือ ดอกเบี้ยสูง น้ำมันแพง
ครับ
ดอลลาร์แข็งขนาดนั้น อันนี้อาจจะเป็นภาพสั้นแล้วกัน โรงกลั่นเนี่ยอาจจะโดนภาพสั้นว่า เป็นเรียนให้นักลงทุน นักเรียนข้อมูลให้นักลงทุนว่าค่าการกลั่นตอนนี้ มันเริ่มลงละ เพราะว่า
ครับ
หมดหน้าฤดูขับขี่ของทางสหรัฐ แต่ในแง่ของ valuation เนี่ย เอส พี อาร์ ซี ยัง ยังถูกมากนะครับ ยังถูกมากที่ระดับ
ครับ
แปด บาทกว่า เก้า บาทนะครับ
ครับ ไม่ ไม่ชอบโรงกลั่นในระยะสั้น ยกเว้น เอส พี อาร์ ซี เออ พูดงี้แล้วกัน
อ่า พูดอย่างนี้เพราะว่าเป็นเรื่องของ valuation
ครับ
นะ
นะเอาละครับนี่คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับห้ากลุ่มนะครับที่คุณกรรณ์บอกว่าแม้จะย่อลงมาเลี่ยงได้เลี่ยงก่อนไม่ต้องรีบเข้าไปรับนะหนึ่ง Finance ดอกเบี้ยสูงสูงต้นทุนก็ยังสูงนะสองโรงไฟฟ้ายังถูกกดดันต่อเนื่องสามพลังงานปลายน้ำอย่างพลังงานปลายน้ำพวกปิโตรหรือสถานีบริการน้ำมันเดี๋ยวเจอคุณขอมาอีกนะครับรัฐบาลยิ่งพยายามจะช่วยเข้ามาแบ่งเบาภาระประชาชนซึ่งเป็นเรื่องดีนะแต่อีกมุมหนึ่งก็คือก็ไม่ดีต่อกลุ่มนี้แหละ นะครับ ต่อมาครับกองรีดนะครับอินฟราฟันเลี่ยงได้เลี่ยงก่อนแล้วก็โรงกลั่นนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงนะระยะสั้นนะแต่ว่าในเนี้ยยังชอบ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยบอกโรงกลั่นเนี่ยโดยรวมไม่ชอบยกเว้น เอส พี อาร์ ซี นะครับซื้อได้ อันนี้คือฝั่งที่ย่อลงมาแล้วไม่ต้องรีบเข้าไปรับเลี่ยงได้เลี่ยงก่อน ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะ How to Trade Financial Market Logically โดยใช้ Wyckoff Method นะครับเจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผลมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท นะครับไม่ขายแต่มอบให้สำหรับท่านที่ลง ในหลักสูตร Money Plus ออนไลน์ นะหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ถึง ศูนย์ หนึ่ง สี่ เลือกเลยครับ หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษชมย้อนหลังเรียนย้อนหลังหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ถึง ศูนย์ หนึ่ง สี่ แค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษ เรามอบหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เล่มนี้ให้เลยมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โปรเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ติดต่อสอบถามโดยตรงสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยนะครับทั้งสิทธิ์ใหม่และสิทธิ์เก่าช่วงนี้โปรเดียวกัน